พี่น้องครับวันนี้ภาพข่าวจากบอสจากบัณฑิตอาสานะครับที่เข้ามา นำเสนอเข้ามานะครับก็เลือกเอาเฉพาะในเรื่องในส่วนที่เกี่ยวกับงานอาชีพนะครับซึ่งก็มีทั้ง3อำเภอ3จังหวัดนะครับเริ่มที่อำเภอโคโพของท่านนายอำเภออับดุลกะริมยีดำนะครับซึ่งท่านก็เป็น ทีมงานนะครับไปลงไปที่ ต้อนรับคณะนักศึกษาและอาจารย์จากมหาลัยสงขลานครินทร์ปัตตานีนะครับที่เข้ามาช่วยแนะนำในเรื่องของสินค้าโอท็อปในพื้นที่ของโคโพนะครับครั้งนี้ก็เป็นที่กลุ่มสตรีพัฒนาอาชีพของบ้านป่าบอนนะครับตำบลป่าบอนของซึ่งเป็นเน้นหนักไปดูเหมือนจะสินค้าโอท็อปที่มีชื่อเสียงตรงนั้นก็คือไข่เค็มนะครับเราเป็นโจทย์ที่พิจารณาว่าทำอย่างไรที่ไข่เค็มที่นั่นจะดีกว่าที่อื่นนะครับก็จะเป็นเรื่องของไข่เค็มเพื่อสุขภาพไข่เค็มสมุนไพรนะครับอันนี้ก็เป็นจุดขายอันหนึ่งนะครับก็ดีครับได้ช่วยกันในเรื่องเอาวิชาการนะครับเอาความคิดใหม่ๆไปเสริมเพื่อจะให้มีการขยายตลาดแล้วก็มีการเพิ่มรายได้มากขึ้นนะครับ ในส่วนที่2ครับเป็นที่อำเภอยะหาของจังหวัดยะลานะครับท่านนายอำเภอคนใหม่ครับท่านนายอำเภอมนตรีเศรษฐพิญโยนะครับจากบรรณสตามาดูในเรื่องของงานอาชีพโดยเฉพาะเกษตรชาวนานะครับชาวนาซึ่งในพื้นที่และรวมทั้งเกษตรเพาะปลูกอย่างอื่นด้วยนะครับก็ไป3เรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการ ดูแลเรื่องของเงินชดเชยนะครับให้กับบรรดาชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะครับตกหล่นเพิ่มเติมอย่างไรนะครับในส่วนที่2ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลช่วยเหลือในเรื่องของ เงินเยียวยาเงินช่วยเหลือด้านอุทกภัยที่ผ่านมานะครับอันที่3ก็เป็นการแนะนำการเพิ่มผลผลิตทั่วไปซึ่งตรงนี้ก็ ทำกันที่ บ้านยะลาตำบลยะลานะครับของอำเภอยะหานะครับ อันที่3นะครับก็เป็นที่นราธิวาสครับโดยท่านนายอำเภอเซ็งนะครับนายอำเภอ กิตินันท์เซ็งกรีนะครับซึ่งเป็นนายอำเภอศรีสาครก็ลงไปที่ บ้านตะมะยูตำบลตะมะยูนะครับซึ่งเป็นการให้ความสนใจเรื่องของสุขภาพอนามัยอย่างต่อเนื่องนะครับร่วมกับทางท่านผู้ใหญ่บ้านนูรุดิง เบนอานิตนะครับซึ่งก็สนใจเรื่องสุขภาพอนามัยอย่างที่ผมเรียนนะครับเขากำหนดว่าผู้สูงอายุสุขภาพด้วยหมายความสุขภาพดีด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ